เพราะว่าเราจะมีแผนการชั่วร้ายอีกแล้ว แกล้งนางงามกันนะทุกคนอุ้ย
บอกนี่แต่งเต็มนี่ก็แต่งเต็มใส่มงมาด้วยเนี่ย
เอาใส่มงมาด้วยเหรอ ครับรถซุปเปอร์คาร์2ประตูสปอร์ตเชิงพาณิชย์
ฮอตฟิลอ่ะ สวัสดีค่ะ
เอาคันนี้มารับเป็นไงบ้างพี่
ก็ไม่เคยนั่งนะ
รถหรือคนสวยกันครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่าอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่สถานที่ที่เรายังไม่เคยถ่ายเลยนะกรุงเทพอะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับทุกคนผมพยายามจะหาอะไรที่แบบน่าสนใจน่าสนใจมาให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะครับเห็นผมใส่เสื้ออะไรหรือเปล่า จะมารถซุปเปอร์คาร์ไม่ได้แล้วครับคันนี้ต้องมาซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์เท่านั้นวันนี้เราอยู่กับรถอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า
Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that back in the streets. The game on lock, I stand with a key. I'm standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planning my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We bout to change the game. We out here taking names. Let our voices.
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับคันนี้นะครับรีโวครับคันนี้2ประตูซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ตามคำขอซึ่งคลิปก่อนๆนะครับผมเอาอะไรมาให้ทุกคนชมแล้วบ้างหนึ่งเลยซุปเปอร์คาร์เนี่ยทุกคนน่าจะเบื่อกันแล้วรถสปอร์ตก็น่าจะเบื่อกันแล้วกระบะซิ่งออนิวเอามาแล้วเชฟโรเลตเอามาแล้วตู้ทึบออนิวเอามาแล้วและที่สำคัญทุกคนก็ขอมาเยอะใช่ไหมครับสำหรับกระบะคอกซิ่งวันนี้ผมก็จัดมาให้ทุกคนแล้วอะครับโอ้โหคันนี้คือเต็มระบบบอกเลยว่าคันนี้โอ้โหเราก็หามาได้แล้วอะใครอยากดูรถอะไรอีกคอมเมนต์มาขอแค่ว่ามีรถให้ผมใช้ก็พอนะครับผมช่องนี้เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องยืมรถอ่ะนี่คันนี้ก็คือรีโวนะครับโอ้โหดูดิฝากระโปรงดำอันนี้คอกสูงนะครับไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่คอกเตี้ยนะครับคืนนี้ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวไปตลาดอะไรนะตลาดไทยต่อนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้ขนของได้นะครับซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ของผมจะบอกว่าคันนี้นะครับก็เฟี้ยวพอตัวอยู่นะคันที่เราเพิ่งถ่ายคลิปกันไปแต่วันนี้เราไม่ได้มาแบบว่ารีวิวกระบะซิ่งธรรมดานะครับ แต่วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวกระบะซิ่งธรรมดานะครับเพราะว่าเราจะมีแผนการชั่วร้ายอีกแล้ว คือการแกล้งสาวนะครับวันนี้นะทุกคนแผนการของเราอ่ะเป็นครั้งแรกที่ผมจะลงไปถ่ายลงไปคุยข้างล่างดีกว่า คือแผนการของเราในวันนี้ทุกคนมันจะแบบว่าแยบยลมากคือนักศึกษาแกล้งมาแล้ว
แกล้งเด็กนักเรียนแกล้งมาแล้วแกล้งผู้หญิงธรรมดาแกล้งคนแก่ก็เคยมาแล้วนะครับ
วันนี้นะทุกคนเราจะมาแกล้งนางงามกันนะทุกคนอุ้ย คือคนมีตำแหน่งมีมงเขาแบบสละเวลามาช่องผมอะครับทุกคนผมอะจะนัดพี่เขาไว้ว่าให้ยืนรออยู่ตรงตึกเพชรแล้วก็เดี๋ยวผมจะขับรถไปรับแล้วพอไปรับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวดู react กันนะครับว่านางงามระดับมิสแกรนด์นครพนมเนี่ยเขาจะ react รถเรายังไงนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงไม่มีการเหยียดไม่มีการดราม่าอะไรนะทุกคนชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยงั้นเดี๋ยวตอนนี้รอพี่โอลิฟโทรมาเสร็จเดี๋ยวเราออกไปดูข้างหน้านะครับทุกคนว่าจะเด็ดแค่ไหน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไอ้นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้เราออกไปก่อนเพราะว่าพี่โอลิฟบอกว่ากำลังจะถึงแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเลยทุกคนว่าผมอ่ะให้พี่เขาอะแต่งเป็นชุดนางงามมาเลยแล้วก็เขาน่าจะเอามงมาด้วยนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันหน่อยว่าช่วงหลังนี้วิวก็เริ่มไม่ค่อยแบบน่ารักเท่าไหร่แล้วเนาะ และคันนี้คือกระจกเขาใส่ทุกคันจริงๆนะเจ้าของรถคันเนี้ยคือใสแบบใสเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมรีบออกไปรับผู้สาวสวยเกินไปกับผมไหมครับ สาวมอกรุงเทพกำลังเลิกเรียนเลยเนี่ย ก็ถ่ายรูปรถเราไว้ได้ทุกคน มันขับยากอ่ะทุกคนรู้ react คนนะด้านซ้ายมือคนเยอะมากเลยอ่ะ มาแล้วครับสวัสดีครับที่มาดูของเตย คนอย่างเยอะอ่ะชอบอ่ะเขินอ่ะ แล้วคันนี้ขับยากมากทุกคนคือข้างหลังมันหนักอ่ะผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแบบ ดูดิ มันดูแบบหนักมากอ่ะโอ้โหแล้วเสียงท่ออย่างดังอ่ะ เสียงท่อลั่นจัดอ่ะ อย่างที่บอกเลยครับว่าอยากสบายให้ไปนั่งรถทัวร์แต่ถ้าอยากใจเต้นรัวก็มานั่งรถพี่นะครับเฮ้ยตื่นเต้นอย่างที่บอกว่าผมไม่เคยรับคนแบบ เป็นนางงามขึ้นน่ะแต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าผมกับพี่โอลิฟเนี่ยเราเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อนนะครับ คือรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังเขาน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมประมาณปีหนึ่งอ่ะทุกคน โทรหาพี่โอลิฟก่อน
ฮัลโหลคะ
ฮัลโหลพี่อยู่ตรงไหนล่ะครับ
พี่อยู่หน้าตึกเพชรพี่รอนานแล้วเนี่ยคนเยอะมากเลย
ใช่หรอพี่ถึงแล้วหรอ
ใช่ถึงแล้ว
แล้วพี่แต่งชุดอะไรมาเนี่ย
ก็เธอบอกพี่แต่งเต็มพี่ก็แต่งเต็มใส่มงมาด้วยเนี่ย
เอาใส่มงมาด้วยเหรอ
เออ
<laughs> โอเคพี่ผมกำลังไป อันนี้เดี๋ยวผมถึงแล้วรถสปอร์ต 2ประตูนะครับ
โอเคครับ
โอเค
สปอร์ตสองประตูโอเคเหรอ
ไหนพี่ตรงไหนอะ
เห็นพี่มาใส่มงอยู่คนเดียวไม่มีเขาไม่รับผิดนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคพี่ผมเห็นแล้ว เนี่ยครับผมถึงแล้วครับรถซุปเปอร์คาร์2ประตูสปอร์ตเชิงพาณิชย์
จ้า ไหนบอกว่าประทุนสองประตูไงคือมันสองประตูแหละแต่มันไม่ใช่ประทุนไง
That's right. Yeah.
ช็อต feel อ่ะไหนบอกว่าเอาประทุนมารับพี่ไง
ผมก็บอกแค่ว่ารถซูเปอร์คาร์อันนี้มันคือซูเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์เนี่ยพี่
เอาเหรอ
อุ้ยพี่เดี๋ยวเพิ่งถอดมงแล้วมันสวยมาก
โอเคโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาเปิดเรียงหน่อยลูกอุ้ยแล้วรถกระบะซิ่งคนรับคนมีมงอ่ะเอาไงอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หาเสียงไว้ก่อนสวัสดีค่ะ แล้วฉันก็ไม่อายซะด้วยไง
อุ้ยพี่สวยเกิน
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้มีกล้องมาเนี่ยชมกันนะ
นี่ไงเต็มเลย
ผมหน้ากล้องมาเนี่ยจ้า
ชมหน้ากล้องด้วยหลังกล้องก็ชม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลองพบปะประชาชนสิเป็นยังไง คนมีมงอะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนมีมงอะ
เฮ้ยอายว่ะ
เขาบอก
อายว่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยขนาดนี้ใครไม่มองให้มันรู้ไป
แปลกค่ะไม่ได้สวยเดียวแปลกด้วย
นี่
นี่ค่ะ แกเขาโบกมือรับฉันด้วยอ่ะ
คนมันสวยอะพี่มันแบบแล้วพี่เป็นบ๊ายบายเขาด้วยเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวนี้ใครจะมองหรือเปล่า
ต้องส่งความสดใสให้ทุกคนไงเจอความสดใสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคพี่ผมสงสารพี่แหละ โอเคพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่โอลีฟนะครับ อุ้ยพี่สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออไม่เจอกันนานนะ
เอาต้องบอกก่อนว่าเราเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อนเราเคยเรียนที่รัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังแล้วพี่ไปเรียนไหนต่อ
ถูกมัธยม เออเราก็ไปเรียนน้องเรียนเตรียมน้องต่อตอนมปลาย
ตอนมปลายใช่ไหมเออจำได้ว่าผม่เห็นพี่ตอนที่ผมประมาณมหนึ่งมสองขึ้นหน้าผมตอนมหนึ่งให้ดูปั้ง
ใช
เอาจริงพี่แล้วผมพี่คิดว่าผมหล่อขึ้นปะ
เฮ้ยหล่อขึ้นเอาดีๆ
แต่พี่เหมือนเดิมเลยสวยเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณค่ะหนูหล่อขึ้นตั้งแต่แบบพี่ออกหนูก็หล่อขึ้นเลยถ้าพี่อยู่นะพี่จีบแล้วเนี่ยโอ้
โอ้โห โอ้โหพี่ไม่ได้นะ
ย ออกซะก่อน
เออแล้วก็แบบว่าตอนเอาเราลืมพื้นถึงตอนมัธยมบ้างดีกว่าคือตอนมัธยมอ่ะพี่อยู่มสามผมอยู่มสองมั้งแล้วคือจำได้เลยคนในห้องผมจะกรี๊ดพี่มาก
<laughs> หรอ
ใช่มันจะมี feel แบบว่าอุ้ยมึงดูพี่โอลิฟคนนั้นดิคือแล้วพี่ก็จะเป็นในกิจกรรมด้วยใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบนาฏศิลป์ร้องเพลงอะไรอย่างงี้ทุกอย่างอืมขึ้นเวทีบ่อย
แล้วก็รำด้วย คือแบบพี่เขาแบบฉายแววมาตั้งแต่เด็กอะครับทุกคนผมตอนเห็นผมเห็นว่าพี่ได้ มงกุฎมิสแกรนด์เลยผมก็ยินดีเลย
ไอ้ขอบคุณคร
แล้วก็แบบว่าตอนแรกอะผมมันไม่กล้าชวนพี่มาออกเพราะว่าแบบกลัวแบบว่าไม่ว่างไงแต่พี่โอลีฟก็แบบว่างให้อย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะครับ
ฝากเชียร์ด้วย นี่อยากมาถ่ายตั้งนานแล้วฉันกลัวเธอไม่เอาฉันมาถ่ายถ่ายละครสวยๆอะใครจะกล้ามาถ่ายด้วย
โอ้โหพี่โอลีฟก็สวยขนาดนี้ทำไมผมไม่ได้มาถ่ายพี่เคยดูช่องผมด้วยเหรอ
ดู
เอาจริงอ่ะ
ดูตั้งแต่เทอมแรกๆเลยนะแบบอุ้ยมาแบบหาอะไรทำเก่งเนาะอย่างเงี้ยเก่งมากเก่งมาก
อ๋อ อ๋อ เอาคันนี้มารับเป็นไงบ้างพี่ตื่นเต้นไหมตกใจปะ
ก็ไม่เคยนั่งนะ <laughs> จริง
<laughs> กระบะธรรมดาเคยนั่งไหม
อะเคยนั่งกระบะธรรมดาแบบพ่อขับอะไรอย่างเงี้ยขนของอะเคยนั่งแต่อันนี้มันคือท่อซิ่งใช่ปะ
อ๋อ อ่า ใช่มันคือรถซิ่งเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขายของ แต่ว่ามันโอเคนะพี่ว่ามันโอเค
แล้วแบบว่าเขินไหมแบบว่าเขินไหมคันเนี้ย
ไม่เขินไม่เขินไม่เขินอะไร
เอ้าไม่เขินจริงเหรอ
เออไม่เขิน
ทำไมอ่ะ
มันก็รถปกติทั่วไปอ่ะมันก็นั่งได้เหมือนกันถึงเหมือนกันโอเคถ้าเธอไม่พาพี่ตกหล่นที่ไหนก็โอเค <laughs> แล้วถ้าเธอไม่ไป้เบิ้ลควันดำอะไรเงี้ยไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครอ่ะ
โอ ย อู้ นางงามตัวจริง
แล้วฉันก็ต้องถือสายรัดไว้อย่างเงี้ย
เออพี่มันไม่มีที่ร้านขอโทษด้วย โอ้แต่แบบว่า นี่แหละครับทุกคนทัศนคตินางงามของจริง
อืม
สวยอะพี่สวยขึ้นอะ
โอ้ยชมเก่งมากเลย
ผมขอ recap เมื่อกี้หน่อยนะครับ อันนี้แฮชแท็กนะครับทุกคนแฮชแท็กนั่งรถอะไรก็เหมือนกันถึงที่หมายเหมือนกันแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครโอ้โห อันนี้มงใหญ่ต้องลงแล้วแหละ
เอ้ยสาธุ
ถามถึงเรื่องนางงามหน่อยดีกว่าพี่ไปลงจังหวัดอะไรมานะ
นครพนม
นครพนมใช่ไหมเอ้าเหมือนที่จังหวัดที่ไผ่หลิวเลย
ใช่ เฮ้ยเธอรู้จักเหรอ
เอ้าผมรู้จักผมติดตามอยู่
อีดูคนสวยเยอะนะเนี่ยเราอะ
ใช่ไผ่หลิว
ใช่พี่ไผ่ริวทำไว้ดีมากปีที่แล้วคือเข้า top 10เลยพี่ก็เลยไปลงจังหวัดนี้เพราะว่าอยากเข้าเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ
อยากตามรอย
ไม่ยากครับพี่บอกเลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามงอยู่ได้แค่เอื้อม
มาช่วยกันกดตะกร้าด้วยนะคะ
ใช่ครับทุกคนใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสามารถไปกดติดตามพี่โอลิฟได้มีช่องทางไหนของพี่ที่จะไปติดตาม
ส่วนมากตอนนี้ก็เน้น TikTok กับ IG
TikTok IG ใช่ไหม
อือหือ
อ๋อ
ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นปึ้งปึ้ง แล้วก็ผมก็จะมีลงคลิป TikTok กับพี่โอลิฟด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมไปกด follow กันเยอะๆนะไปกดตะกร้องกดตะกร้ากันนะครับ
เออ
แบบว่าตอนที่ผมเรียนอยู่อ่ะพี่ก็แบบร้องเพลงใช่ไหมอยากฟังสักหนึ่งแบบบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยพี่มีเพลงอะไรให้แบบว่ามาร้องให้ฟังไหม
อืม อ้าวเหรอ <coughs> มันมากับหนุ่มหล่อนี้ก็ต้องร้องเพลงอ้อนๆนิดนึงเนาะ
ลองครับ
อยากเป็นนางไม้เอามีจะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจขอเสกให้รักใจไป
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู
โอ้โห โอ้โหนี่โดนลิขสิทธิ์นะครับไม่หลบไม่ร้องหลบลิขสิทธิ์ให้ผมเลยหรอมันตรงคีย์ขนาดนั้นอ่ะโอ้โหทุกคนร้องเพลงเพราะเหมือนเดิมแต่ปกติผมตอนที่ผมอยู่พี่ร้องเพลงลูกทุ่งวะลูกกรุงลูกทุ่งอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาเหรอ เวอร์มาก เหรอ รอ อ่ะถูกต้องใช่ร้องลูกทุ่งมาก่อนเป็นนักร้องแบบวงดนตรีลูกทุ่งใช่ปะล่ะ
ใช่
พอโตขึ้นมันก็รับงานร้องเพลงมันก็ต้องร้องหลายๆแนวสากลอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ เฮ้ยพี่คนเยอะมาก
เอาอีกเหรอ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หาเสียงหาเสียงช่วงหาเสียง
อ่าคนติดตาม
สวยมากไอ้มีอีกสักหนึ่งเพลงครับที่แบบว่าอยากฝากให้คนดูอะเพลงนี้ให้คนดูกล้องนี้เลยครับใช่
เออเพลงอะไรดีนะ
มีเพลงคู่ไหมพี่ผมร้องกับพี่ได้นะ
เฮ้ยโอ้เธอร้องเพลงได้นี่หว่า
ได้ผมก็ร้องเพลงได้
อุ้ย
อ่ะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอมา
อ่าได้
แล้วเราคนละท่อนนะคนละท่อนเนาะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวผมร้องก่อน แต่ฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จัก
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
เพราะมากคนอะไรร้องเพลงเพราะขนาดนั้น
เวอร์มาก
โอ้โหทุกคนอย่าลืมมาติดตามพี่โอลีฟนะแล้วอย่างแล้วแบบเรื่องประกวดนะตอนที่พี่มงนี่พี่แบบความรู้สึกตอนที่เราแบบจับมือมงอะพี่มันเป็นยังไง
โหมันรู้สึกว่ามัน complete ไงที่ทำมาเพราะว่าพี่ก็เตรียมตัวมานานอยู่เหมือนกันกว่าจะไปลงอ่ะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ต้องเหนื่อยขึ้นอีกเพราะเราจะเอามงที่ใหญ่ขึ้นอีก
อ๋อ อ๋อจากที่ผมมองคือมิสแกรนด์ก็แบบว่าการแข่งขันสูงเนาะ
อุ้ยมากมากมาก
ใช่ไหมแล้วก็แบบกดดันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขายิ้มให้เราด้วยนะเขามีใจหรือเปล่า
เหรอ อี
เองก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่โอลีฟไปเยอะนะครับทุกคนไปกดติดตามกันได้คือพี่โอลีฟน่ารักมากเดี๋ยวเราไปจอดแล้วดูโดยรวมนะครับว่าคนที่เป็นนางงามเนี่ยเขาแบบเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆว่าผมมาเคยถ่ายแกล้งคนแก่แกล้งมาแล้วแกล้งเด็กนักเรียนแกล้งมาแล้วแกล้งนักศึกษาแกล้งมาแล้วแกล้งผู้หญิงธรรมดาแกล้งมาแล้วแต่ไม่เคยแกล้งนางงามเลยวันนี้ได้แกล้งสมใจอยากครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
อืม
Subscribe แล้วก็ไปกดติดตามพี่โอลีฟด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าจะไม่ผิดหวัง
ซิ่งสุด
แล้วเขาจะเข้ากองวันไหนอะหมายถึงว่าแบบส่งเข้ากอง
ๆมีนาคมค่ะ
มีนาก็ที่เขาไปส่งกันหน้ากองอะไรอย่างงี้ปะ
อ่าใช่ถูกต้อง
ถ้าพี่อยากให้คนมีคนขับรถซุปเปอร์คาร์ไปส่งก็บอกผมได้นะ
จริงเหรอแล้วเธอจะไม่แกล้งใช่ไหม
ใช่ ไม่แกงครับรอบนี้เดี๋ยวเอาซุปเปอร์คาร์ไปส่งเลยเพราะว่าผมได้สปอนเซอร์จาก300กะรัตไลท์โชว์รูมตลอดเวลา
โอ้ ยขอบคุณค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ
รถหรือคนสวยกันครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปจอดตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ดีกว่าพี่
ขอบคุณค่ะ
จะได้ไม่ต้องเมื่อย เชิญพบกับมิสแกรนด์นครพนม สวยมากเอกนางฟ้านางสวรรค์ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาส่งพี่เรียบร้อยเอ้ยพี่ผมอยากรู้ละแบบมงกุฎอย่างเงี้ย
อือหือ อ่ะ
ผมอยากเห็นอะ สวยอะอยากใส่อะ เราเล่น
เฮ้ยเฮ้ยใส่ไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อันนี้คือเขาถือกันเลยห้ามให้คนอื่นใส่
เขาลงของไว้
ไม่ใช่เหรอ
มีของอันนี้คือแบบเขามูมานะ
อืม
ใช่อันนี้เป็นพญานาคค่ะแล้วก็เป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนครพนม
อ๋อถ้าผมอยากใส่ผมก็ต้องไปประกวดเอง
หนูต้องมาเองแล้วล่ะปีหน้าลงเลย
อยากรู้ราคาพี่รู้ไหม
อันนี้มูลค่าประมาณ200,000
200,000
อุ๊ยวันนี้พี่จะโดนดักก้นไหมพี่ไปแล้ว <laughs> ไม่กลัว
เออ
โอ้200,000ได้ค่าซ่อมรถเราเลยนะแล้วก็แบบฝากไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะครับแล้วแบบพี่เดินให้ดูหน่อยดิแบบเดินประกวดอะไรเขาเดินยังไง
อ่ะได้อ่ะได้อ่ะ
tie-in มิสแกรนด์นครพนม
เดินไปแล้วเราก็ต้องใส่สะโพกนิดนึง
ประมาณนี้
ไม่มีอะไรมากเออใช่
โอ้โห
ลองไหม
ลองไหม <laughs> เอาดูกู
อ่าซาซาเดิน
เดินด้วยกันเดินด้วยกันเออสอง
ทำอย่างนี้อ่ะ เอวมีเอวนะไปเออ
ใครสวยกันจิ้ม
อ่ะ ซ้ายขวา
เอ้ยเอาเบรกแล้วก็
เบรกแล้วก็
โชว์หลังนี่โชว์สิวที่หลังนิดนึง
เออใช่ใช่ใช่
สิวตรงหลังนี่จะเยอะหน่อย
<laughs>
แต่ว่าถ้าเดินชุดว่ายน้ำก็คือสับกว่านี้
ใช่
ใครที่อยากเห็นก็ไปติดตามกันได้ทุกคนวันนี้เอาถามความรู้สึกหน่อยผมไปรับเป็นไง
สนุกมากเลยค่ะตื่นเต้นทุกทีที่มารับ
ไอ้ตอนแรกกะจะเปิดกระจกให้เขาแบบว่าดูเฉยๆที่เขาไม่บ่ายเฉยเลยอุ้ยแล้วรถกระบะซิ่ง
ค่ะ
คนมีมงอะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ <laughs>
ก็เลยแบบโอ้ได้คอนเทนต์ใหม่ก็ถ้าใครติดตามผมก็อย่าลืมไปติดตามพี่โอลีฟด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ไปกดตะกร้าด้วยน้ำพริกนางงามบ้านผมยังไม่หมดเลยเดี๋ยวผมสั่งเพิ่ม
จริงเหรอ ไปสั่งใครมาล่ะ
ไปสั่งบอสนวัตเลยครับกดที่บอสนวัตเลย
อ๋อ โอเคแล้วไป <laughs>
โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครอยากดูนะครับรถซุปเปอร์คาร์ส่งนางงามเข้ากองก็คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมหาสปอนเซอร์ให้เลย
เย้คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ